เอาเลยครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน map Build a Zoo นะครับคุณดูนะ <laughs> เป็นแบบที่ผมไม่เคยเข้ามาถ่ายเลย แล้วก็ไม่เคยเข้ามาเล่นเลยนะครับคุณดูนะ map นี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะครับเท่าที่ผมไปดูคอนเซปต์มาคือ เราไปซื้อไข่ ซื้อไข่เสร็จปุ๊บเราก็เอามาวางไข่มันก็จะผลิตเหรียญให้แล้วเราก็เก็บตังค์เพื่อที่จะไปซื้อไข่ใหม่ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมีไข่ออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีแบบพวกไข่หายากอะไรเงี้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อนี่ไงไข่ติดเพชรทุกคน <laughs> ไข่สัตว์ติดเพชรแล้วไม่ต้องถามนะแบบพี่เพิ่งเล่นจริงหรือเปล่าทำไมพี่มีไข่อยู่ตรงนี้พี่ไปแอบเล่นมาตอนไหนไม่ยังไม่ได้เล่นครับทุกคนเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหม guideline มันยังพามาอยู่ตรงนี้อยู่เลย แต่ที่แบบผมมีไข่ตรงนี้คือกรอกโค้ดเอาเนี่ยครับทุกคนนะผมกรอกโค้ดปุ๊บผมก็เลยได้ไข่มา ได้เยอะไหมอ่ะไหนดูซิมีกระเป๋าเปิดกระเป๋าตรงไหนวะอ่ะ inventory นี่ไงนี่ไง inventory นี่ไข่ อ๋อเราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ก็คือจะเปิดให้ถือก็ได้จะปิดเอาไว้ก็ได้โอเคโอเคเข้าใจละส่วนเรื่องสัตว์ยังไม่มีครับยังไม่ได้เล่นอะไรเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับผมนะเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะก่อนที่จะไปดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์ถึง20ไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ Nemo Shop ร้านบริการกด game pass และจำหน่ายไอเทมใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น map Grow Garden map 99 คืนหรือ map Steal a Brainrot แล้วยังมี map อื่นๆอีกเพียบงานฟาร์มบริการกด game pass มีครบแบบนี้ต้อง Nemo Shop เท่านั้น UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอทฟาร์มของหรือ AFK ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย AFK หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลยใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับมาทุกคนตอนนี้คือ Halloween Event Exclusive Mutation during Halloween Fest เป็น Mutation Exclusive ใช่ไหม เดี๋ยวดูซิ Mutation เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ดูว่ามันจะสามารถติดสัตว์เลี้ยงที่เราเอามาวางตรงนี้ได้ไหมหรือต้องรอแค่ไข่อย่างเดียว อาจจะต้องรอแค่ไข่อย่างเดียวก็ได้นะครับคุณดูนะแล้วแบบที่ซื้อไข่คือมีแค่นี้เหรอ น่าจะใช่ <laughs> น่าจะมีแค่นี้ส่วนด้านหลังตรงนี้คืออะไร Please complete the beginner อ๋อ tutorial โอเค beginner tutorial ต้องทำให้เสร็จก่อนมาตรงนี้ให้ทำอะไรอ่ะฮะ place the egg โอเคครับไข่เอาไข่ฟองไหนลงดีโอ้ผมว่าไข่ฟองนี้ว่ะ <laughs> Ultra egg อันนี้น่าสนใจนี่วางไปเลยอ่าฮะแล้วยังไง click to skip อ่ะเสีย Robux นะครับโอ้โห399 Robux เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันแพงจังล่ะเนี่ยโอ้โห3 ชั่วโมงฮัลโหลฮัลโหล3 ชั่วโมงเกม <laughs> 3 ชั่วโมงเลยเหรออันเนี้ย claim all coin ไม่ใช่ไม่ใช่มีแบบ ทำให้ไข่มันฟักทั้งหมดไหม ไม่มีเหรอ ไม่มีหน่อยเหรอครับทำให้ไข่มันฟักทั้งหมดอ่ะผมคิดนะมันไม่มีไข่ที่ใช้เวลาฟักน้อยๆเหรอหรือว่าเราต้องไปซื้ออาจจะต้องไปซื้อนี่มานี่มา <laughs> อาจจะต้องใช้ไข่แบบนี้หรือเปล่า basic egg อ่ะฮะวางลงไปครับคุณดู เนี่ยเป็น3 วิ3 วิอู้ไข่3 วิเรียบร้อยฟักออกมา ฟักออกมาเป็นตัว New Pet <laughs> ก็ได้ กะปิปลาร้าเฮ้ยมันคือกะปิปลาร้าทุกคนแล้วแบบอ๋อผมซูมเข้าไปเป็น first person ไม่ได้มันไม่ให้ซูม first person เว้ยเราสามารถแบบเดินมาชนสัตว์เลี้ยงได้ เราสามารถเดินมาชนสัตว์เลี้ยงเพื่อเก็บตังค์ได้ครับทุกคนกะปิปลาร้ามี index ไหมอันนี้ไงอัลบั้มนี่ไงนี่ไงในไข่ basic egg นะครับนี่ผมได้ตัวอุ้ยได้ตัวหายากด้วยเป็นตัวระดับ rare นะครับคนดู ถือว่าดีได้ตัวสีฟ้ามาเลยแล้วไข่ตัวนี้ล่ะที่ผมไอ้นี่มาโอ้มีมังกร มีมังกรมีสัตว์พิเศษมีระดับสีแดงกับ rainbow เอาลงสิอย่างนี้รออะไรจะไปคนดูก็ลงไปสิ ลงให้หมดเลยแล้วกันนะคนดูนะ ลงไปเอา Only non ocean egg pet can place อ๋อก็คืออันนี้เป็น ocean ก็ต้องไปใส่ใน map ocean ใช่ไหม อ่าฮะโอเคครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนี่ผมวางอันนี้ก่อนอ่ะลงไป ตรงนี้ก็ลงไปอันนี้ก็ลงไป อันนี้ก็ลงไป Prismatic Egg เหลืออันนี้อันเดียวอันนี้คือผมเสร็จ tutorial หรือยังอะ เสร็จหรือยังอ๋อผมสามารถอัพตัวนี้ได้นี่ผมสามารถอัพตรงนี้ได้ครับทุกคนโอ้มี boost ด้วยเหรอเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย Go boost นะครับ New Egg More Lucky นะครับก็คือเราสามารถ boost ตรงนี้ได้นะครับคนดูก็คือใช้เงินของเราในการปลดล็อกตัวนี้เนี่ยใช้ 5,000 ดอลผมมีอยู่ 200,000 ปลดล็อกไปเลย <laughs> ปลดล็อกไปเลยอันนี้ 240,000 อ่ะปลดล็อกไปเลยเงินผมเหลืออยู่แล้วนี่กลายเป็น ระดับไหนแล้วเนี่ยไม่รู้ครับ <laughs> แต่ไข่ตัวใหม่เนี่ยอันนี้คือไข่สีแดงส่วนทางนี้ผมอัพมาทางนี้เนี่ยคือเป็นไข่สีเขียวนะครับก็จะมีโอกาสได้เจ้า จิ้งจอกเสือแล้วก็หนูอ๋อเราสามารถเลือกกด equip ได้ทุกคน นี่โอ้2 ล้านเลยเหรอพี่2 ล้านเลยเหรอครับ <laughs> โอ้โหแพงยังเลยนี่ตัวนี้ 20,000 ตัวนี้ 3,200 อ่ะฮะ 20,000 3,200 15,000อ่ะฮะตังค์หมดแล้วครับตังค์หมดแล้วครับมาลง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 ตรงนี้มาลงตรงนี้ ดีนะแบบว่าเราสามารถวางได้เยอะขึ้นนะ ดีที่แบบว่ามันมีพื้นที่ให้เราวางค่อนข้างเยอะถ้าพื้นที่วางค่อนข้างน้อยนี่คือแบบ แย่เลยอ่ะเรียบร้อยนะครับตัวนี้1 นาที1 นาที30 วิอ่ะรอไปรอไข่ฟักไปแล้วทางฝั่งนี้ล่ะใช้ตังค์ 5,000 เพื่อปลดล็อกเหรอ เอาสิ ปลดล็อกเลยสิอันนี้เกี่ยวกับ ocean ไหมน่าจะเกี่ยวกับ ocean นะครับโอ้นี่ไงมีเบ็ดตกปลาทุกคน มีเบ็ดตกปลาครับแล้วเราแบบสามารถเลือกซื้อเบ็ดตกปลาได้ด้วยเหรอโอ้นี่800 ล้าน อ๋อไม่ใช่เบ็ดตกปลามันคือเหยื่อ800 ล้านแหละครับงั้นก็อันนี้แล้วกันนะครับซื้อกดซื้อยังไงผมสามารถวางเลยได้ไหมเอาไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงมาคุยกับกะปิปลาร้าก่อน นี่มีเหยื่อให้เราได้ซื้อนะครับซื้อไปเดินมาถือเบ็ดแล้วก็ตกปลาฮะ ตกปลาแล้วยังไงต่อปลากินเบ็ดแล้วก็กดคลิก กดคลิกรัวๆเพื่อที่เราจะได้ของมาแล้วผมก็ได้นี่มาแล้วได้ไข่แล้วก็มาวางตรงนี้เลยแล้วผมก็มีฟองนี้ด้วยเอามาวางตรงนี้นะครับเบ็ด Robux <laughs> bet Robux ส่วนตัวนี้ต้องใช้ตั๋วมีตั๋วไหมเนี่ย ผมมีตั๋วหรือเปล่าวะอ๋อต้องหมุนต้องหมุนเพื่อหานะครับเรามีอยู่26ตั๋วนี่ หมุนไปเลย ได้เพชรได้อะไรมาบ้างเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นได้เพชรนะครับแล้วก็ hatch speed potion โอ้ได้ hatch speed potion ด้วยเหรอนี่ไง hatch speed potion ของเกลือนี่หว่าคุณดู <laughs> อ่ะกดไปอีกฟึบฟึบโอ้โหมันน่าจะมีขึ้นรูปให้นะผมอ่านไม่ทันนะว่าได้อะไรมาบ้างเนี่ยเหมือนเห็นคริสตัลอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะเสร็จปุ๊บแล้วก็กดคูณ3ไป แล้วกดอีกทีนึงฟึบเรียบร้อยหมดแล้วไม่มี ticket เหลือเลยไหนดูใน Inventory ซิผมมีอะไรมาใหม่ โอ้ เราได้โอ้เราได้ของอันนี้พวกนี้มาใหม่เลยเหรอเฮ้ยคุณดูโอ้ ได้มาจากไอ้เมื่อกี้นะไอ้ของเมื่อกี้ที่ผมหาได้จากไหนวะเดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึงมันอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ใน season pass นี่ไง มันมีสัตว์ตัวนี้ด้วยตัวนี้คือ 10% นะครับแพรแล้วก็จะเป็นเจ้า Shadow 0.5% แล้วก็ตัวนี้ 2% ผมน่าจะได้ตัวนี้กับตัวนี้มาได้เป็นคริสตัลกับแพร Shadow น่าจะไม่ได้นะครับคุณดูเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงก่อน Shadow ไม่ได้ฮะตัวผลิตเหรียญผมวางตรงนี้ได้เลยใช่ไหมฮะโอ้โหวางได้เลยคนดูอ่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปโอเคแล้วก็ มีอีกนะครับโอ้ยมีอีกเพียบเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บคลิกมาคลิกมาคลิกมาน่าจะเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะใช่ไหมมันน่าจะเป็นไดโนเสาร์นะครับทุกคนวางลงไปเลย วางไป <laughs> วางไปครับ วางไปเลยนี่ตัวผลิตเหรียญโอเคแล้วก็ตรงนี้ไข่ฟักแล้วเปิดมา ได้เป็นตัวอะไร ได้เป็นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ได้ new pet มาได้ new pet มาได้เป็นยีราฟยีราฟกับเจ้าไอ้นี่มันเรียกว่าอะไรอะคุณดูนะไอ้ตัวแบบนาคไหมคล้ายๆนาคไหมไม่รู้อะ <laughs> ลืมชื่อมันเรียกว่าอะไรวะคุณดู มาตัวนี้ได้อะไร ตัวนี้ได้เป็น new pet ได้เป็นม้านะครับม้าจิ๋วม้าจิ๋วม้าจ้อยอ่าฮะเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์โอ้โหตังค์ผมรวยผมรวยเลย26ล้านทุกคนเปิดเกมมาผมมีตังค์อยู่26ล้าน Let's go สิครับทุกคนนะ <laughs> เปิดมาก็รวยแล้วอันนี้ Rainbow Potion มันคืออะไรวะ Rainbow Potion Get all Potion Effect Rainbow Potion อ่ะกดเคมไปแล้วกัน Your get Rainbow Potion 1แล้วผมจะไปหามาจากไหนอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงคอนี่เอาไปทำอะไรได้ แล้วที่สำคัญคือไอ้พวก potion ที่ผมได้มา ผมจะไปเอามันตรงไหนอ่ะช่างมันก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดไข่2ตัวนี้ก่อนอ่ะไข่หมวดหมู่ปลา มันคืออะไร ได้เป็น new pet นะครับทั้งคู่เลยอ่ะฮะตัวนี้12เหรียญต่อวิตัวนี้127เหรียญต่อวิโอ้ก็ไม่โหดนะ ก็ไม่ได้โหดอะไรนี่หว่า เออ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ ติด buff ด้วยนะเขาดู คูณ 1,000 luck เหรอ ตัวนี้ล่ะ ติด snow โอ้72 ล้าน ซื้อไปหน่อย ซื้อไปหน่อย ซื้อไปหน่อยแอบซื้อไปหน่อย ฝั่งนี้เราต้อง unlock epic อ่ะ unlock epic ใช่ไหม unlock ไปเลย legendary ก็สามารถ unlock ได้เหมือนกันนะครับ กด equip ไป อ่ะฮะ epic เอ้ยหรือว่าเรา epic ไอ้นี่เลย นี่ equip legendary ไปเลยดีกว่า อือแล้วก็ตรงนี้เราสามารถปลดล็อกได้แล้ว please complete trade first อ่ะ trade first complete trade เหรอ trade เกี่ยวกับสัตว์ใช่ไหม trade สัตว์ใช่ไหม ถ้าจะให้ trade สัตว์เนี่ยผมว่า trade สัตว์ตัวนี้ดีกว่าไหมนี่ <laughs> เอามานี่เลย <laughs> นี่ครับ trade สัตว์ trade สัตว์เลี้ยง มานี่ครับ นี่ผมจะ trade สัตว์เลี้ยงครับ โอเค เรียบร้อยแล้วก็กด trade เลยใช่ไหม accept Trade ไปฟึบ แล้วก็ยังไงได้ตัวนี้มาอ่าฮะ แล้วก็ trade ไป ทำ quest ให้เสร็จก่อนแล้วก็ trade ไปอู้ได้เต่ามาฟรีๆ <laughs> trade success ได้เต่ามาฟรีๆ เต่าตัวนี้ก็ดีนะเนี่ย ถ้าเป็นผู้เริ่มต้นแบบไม่ได้กรอกโค้ดอะคุณดูนะ 2,000 เหรียญต่อวิอู้พี่เบิ้มผลิตเหรียญ20,000นะครับ ตัวนี้180,000ไอเอาตัวนี้ดีกว่าเฉยเลยโอ้ตัวนี้180,000นะครับคุณดูนะ น่าจะติดแบบว่าสถานะหายากผลิตเหรียญเยอะมากเลยคุณดูนะ เดี๋ยวทำการปลดล็อกไอ้พวกนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ unlock ไปอ่าฮะ DY 800 ล้านอุ้ยตังค์ไม่พอ ได้แค่ prismatic ครับทุกคน เมื่อกี้ผมเพิ่งไปดูคลิปมานะครับ ผมรู้แล้วว่าเราจะใช้น้ำยายังไง คือเรากดไปที่ shop แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมา หาพวกเกี่ยวกับน้ำยา น้ำยาอยู่ไหน นี่ครับน้ำยา อันไหนที่เรามีเนี่ยเราสามารถกด use ตรงนี้ได้เลยอ่าฮะ อันนี้ก็คือโบนัสเงินคูณ2นะครับ อันนี้เพิ่มความเร็วคูณ 1.25 อันนี้คือ Rainbow Potion ก็คือได้ทั้งหมดเลยใช่ป่ะ กดดูซิฟึบ ก็คือใช้ทั้งหมดเลย อันนี้ coin bonus อันนี้ hatch lucky อันนี้ hatch speed โอ้ มี rainbow potion กดกินไปเรื่อยๆเลยได้ไหมให้แบบมันเร่ง speed หน่อยอะเนี่ยเร่ง speed พวกนี้ให้มันโตเร็วขึ้นไหนขอมาดูบ้านเขาบางทีบ้านคนอื่นเขาเนี่ย โอ้ดูบ้านคนอื่นเขาสิ โอ้โห อะไรบ้างวะเนี่ยโอ้ย steal ได้ด้วยเหรอ โอ้ steal coin ได้ อ๋อ ขโมยเหรียญ ขโมยเหรียญนึกว่าขโมยตัว โอ้ เราสามารถขโมยเหรียญเขาได้ มีไดโนเสาร์ด้วย <laughs> ไดโนเสาร์อะไรวะเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลย อ่ะ กลับสวนเราก่อน มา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 กลับมาที่สวนเราก่อน สวนเราทำไมมันกระจ้อยลอย มันกระจอกกระจิตลิดอะไรขนาดนี้เนี่ยทุกคนนะ ไหนดูซิ ตรงนี้ปลดล็อก30,000อ่ะ ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ change เพชรตรงนี้ อ๋อ เราสามารถ change เพชรตรงนี้ได้ทุกคน กดให้อาหาร อ๋อ ต้องมาซื้ออาหารตรงนี้ โอเค เราสามารถซื้ออาหารไปให้ไอตัวเมื่อกี้ได้ใช่ไหมโอ้โห อาหารบ้าอะไรเนี่ย80,000 ล้าน อาหารบ้าอะไรเนี่ย food shop food shop inventory อ๋อนี่ไง food shop อยู่ตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับอาหารเนาะงั้นก็ขอซื้อเป็นเจ้า นี่แล้วกันนะนี่นี่นี่ อ่ะโอเคครับ แล้วเราก็กลับไปที่บ้านเรา เราก็มาป้อนอาหารให้มันอ่าฮะป้อนอาหารปุ๊บก็จะตัวใหญ่ขึ้น กาปิบาร่าดูดจุกนมอ้าวเดี๋ยว ฮะ ฮะทำไมตัวแค่เนี้ย ทำไมจู่ๆย้ายมาตัวแค่เนี้ยวัยรุ่นนะอ่ะเดี๋ยวผมมีตัวนี้นี่ เอ้า ผมมีอาหารตัวนี้ นี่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  ไอพืชตัวนี้นี่มันช่วยอะไรได้ ไม่มีบอกซะด้วยนะอ่ะกดให้ไปแล้วกัน นี่ครับ อันใหญ่ๆเบิ่มๆเลย5 นาทีครับทุกคนอู้ โตไวมากโตไวมากทุกคนโตไวมากโอ้แสดงว่าของดีแสดงว่าของดีให้อาหารเยอะมากทุกคน โอ้ตัวอย่างไวเลยเมื่อกี้ตัวไหนนะนี่เมื่อกี้ตัวนี้5 นาที hunger point after eating for 6M unlock a common dinosaur only for mutation big pet ฮะคือยังไงวะไม่เข้าใจผมว่านะเดี๋ยวเราปลดล็อกพื้นที่เลยดีกว่าทุกคนอ่ะปลดล็อกพื้นที่ไป1 ล้าน นะเดี๋ยวดูกันว่าเงิน 1,000 กว่าล้านแล้วเนี่ยมันสามารถปลดล็อกได้เยอะแค่ไหนนะครับอะไรอะ not enough coin 4,000 ล้านเลยเหรอตรงเนี้ย บ้าบอตรงนี้มันมีอะไรวะ 4,000 ล้านเนี่ยปลดไปปลดไปปลดไปเรื่อยๆปลดไปเรื่อยๆปลดไปเรื่อยๆเรียบร้อย อันนี้คือ เหมือนเดิม 4,000 ล้านต้องปลดตรงนี้นะครับ 4,000 ล้านเลยเหรอ 4,000 ล้านเลยเหรอวะมันก็เยอะเหมือนกันนะไม่ใช่น้อยๆเอ้าเดี๋ยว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 คืออะไรมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อก็คือไอ้ผลไม้เมื่อกี้ที่ผมเอาให้มันกินเหรอพอมันหมดแล้วคือมันจะเปลี่ยนไอสัตว์เลี้ยงของเราเหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย อันไหนวะ อันไหนวะเมื่อกี้มันกินอันไหนปะเนี่ย Unlock a common dinosaur only for mutation big pet อ๋อนี่ไงหลังจากกินไปแล้ว6 ล้าน มันก็จะ unlock เป็น common dinosaur ให้อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นี่ไงนี่ไง มันก็กลายเป็นไดโนเสาร์เฮ้ยทุกคนไข่2,000 ล้าน มันมีอะไรดีวะเนี่ย Bone Dragon Egg โอ้เกี่ยวกับมังกรกระดูกไหนดูในอัลบั้มสิ Bone Dragon Egg มีโอกาสได้ตัวลุงด้วยนะครับเป็นมังกรแล้วก็ไดโนเสาร์ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะส่วนเรื่องเวลาในการฟัก1 ชั่วโมงครับทุกคน ฮะโอเค1 ชั่วโมงครับ ผมไปเจอโค้ดมาใหม่อีกแล้ว <laughs> เป็นโค้ดของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับคุณดูนะนี่แล้วผมก็ได้ไข่ตัวนี้มา <laughs> ได้มา2 4 5 ฟองนะคุณดูนะเอามาวางเลยแล้วกันนะคุณดูนี่วางไปเลย วางไปเลย วางลงไปวางลงไปและวางลงไปนะครับใช้เวลาในการฟัก3 ชั่วโมงนะครับไข่ตัวนี้คือค่อนข้างเป็นไข่ที่โหดมากเลยนะคุณดูเป็นระดับที่โหดที่สุดเท่าที่ผมเก็บมาได้เลยนะครับนี่มันคือไข่ยูนิคอร์นนะครับ <laughs> ยูนิคอร์น Pro Egg ด้วยนะไข่ตัวนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้ระดับใหม่เนี่ยฮะมันเป็นระดับพวกเนี่ยคุณดูโอ้โห บอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีนะผมเปิดได้นะฮะฟองนี้นะครับคุณดูเอาเป็นว่ารอลุ้นดูแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็เราก็ได้ season pass มาอีกแล้ว <laughs> นี่ ticket ครับกดไปเลย10อันเพชรเพชรเพชรแล้วก็ได้อะไร1แพรเพชร hat speed potion เพชร hat speed potion แล้วก็เพชรโอเค กดทีละหนึ่งได้ไหม อ่ะกดทีละหนึ่งดีกว่ามาคุณดูมาลุ้นกันมา <laughs> ได้น้ำยากดไปกดไปได้อะไรอีกได้อะไรอีก ได้เพชรกดอีก กดอีกได้อะไร ได้เป็นน้ำยาอีกแล้วโอ้โหเกลือเหลือเกิน ทำไมมันช่างเกลือเหลือเกินคนดู น้ำยา ล็อกปะเนี่ยล็อกน้ำยาปะเนี่ย <laughs> อยากได้ Shadow อ่ะผมอยากได้ Shadow ทุกคนโอ้โห Shadow แบบระดับ prismatic เลยนะคนดูนะ อยากได้ Shadow คุณดู Shadow ได้ไหมขอ Shadow ได้ไหมเกมได้เพชรตลอดเลย Shadow มา Shadow มา Shadow มา Shadow Shadow ครับ กดไปเลย จะหมดแล้ว เฮ้ยโอ้โหได้แพรโอ้โหเสียดายไม่ได้ Shadow โอเคเรียบร้อยหมดนะครับตัวนี้ระดับ Divine ตัวนี้ระดับ Mystic Divine เนี่ยหายากกว่าโอเคครับทุกคนมาตอนนี้ผมก็AFK เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะอ่ะฮะโอ้รำคาญเสียงไดโนเสาร์มากเลย <laughs> ผมว่าผมเลือกเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดีกว่าครับ <laughs> ผมรำคาญเสียงมันมากเลยทุกคนนะเอาเป็น เจ้าอ่ะ ตัวนี้แล้วกัน อ่ะ <laughs> โอเค มีเสียงตัวอื่นด้วยเนี่ยเอามาเดี๋ยวเรามาเปิดไข่กันดีกว่าทุกคนนะตอนนี้ไข่เราก็พร้อมฟักทุกฟองทุกใบเลยนะครับนี่ด้านหลังก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากด้านหน้าเลยดีกว่านะครับทุกคนนะสองฟองนี้เลยนี่ได้เป็นตัวอะไรมังกรไหมโอ้โห ได้เป็นแรด ได้เป็นแรดผมรอมา3 ชั่วโมงเพื่อแรด2ตัวโอ้โหตายแล้ว มาฟองนี้บ้าง ฟองนี้ได้เป็นอะไร ฟองนี้ได้เป็นอะไร ได้เป็น จริงๆโอ้ยเต่าเต่าเนี่ยนะพี่โอ้โหฟองนี้ล่ะ ฟองนี้ล่ะทุกคน ฟองนี้ได้เป็นของดีมาของดีมา ได้หนูฮะ ของดีผมอยู่ไหน ผมรอมาตั้งนานมังกรมาสัตว์มีปีกสัตว์มีปีก <laughs> ได้เป็นจิงโจ้ <laughs> มาเรามาข้างหลังบ้างดีกว่านะครับคุณดูนะนี่คือความหวังของผมนะครับนี่คือความหวังของเราเลยนะไข่ฟองนี้มีระดับเทพอยู่นี่ครับมีนกยูงฟีนิกซ์แล้วก็อะไรไม่รู้นะครับ มาเปิดเลยไล่กันไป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 อ่ะมา มาเออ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  เกลือเค็มๆเกลือเค็มๆทุกคน <laughs> มันจะเกลือซะละเกินโอ้ยโอเคครับนะก็ประมาณนี้นะก็ดูนะตัวที่ผมรู้สึกว่าเทพที่สุดนี่คือตัวนี้เลยเจ้าตัวนี้เลยครับเทพที่สุดแล้วนะนี่ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาครับนี่แกคือตัวที่เทพที่สุดในสวนของฉันแล้ว <laughs> ที่เหลือคืออย่างเกลือทุกคนเกลือจะจัดเกลือเค็มๆอ่ะเอาเป็นว่านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าก่อนไปกดไลค์กด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ไปนะกูดูจุ๊บๆ